เปลี่ยนกันไปค่ะ อีกหนึ่งกองที่เดินหน้าถ่ายทำกันต่อแล้วนะคะ ก็คือกองดวงใจในมนตราของค่ายบอร์ดคาสต์ค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ สาวนิชารัตนิชา แล้วก็ลิตาคาริยาค่ะ เขามาเข้าคอร์สเรียนรำจัดเต็มเลยค่ะ เพื่อการถ่ายทำ part อดีตนะคะ เรื่องนี้นิชารับบทเป็นมัทธิรา ส่วนลิตารับบทจันทรา คือในเรื่องเนี่ยทั้งสองสาวต้องรำถวายรูปปั้นอัคคีเทวา และสินธุเทวาค่ะ ทั้งคู่บอกว่าเป็นการรำที่ยากมาก แล้วก็เป็นการรำครั้งแรกที่เป็นการรำแบบผสมผสานแบบนี้นะคะ เพราะว่ามีการดัดแปลงท่ารำนำการร่ายรำทั้งแบบอินเดียแล้วก็แบบไทยมาผสมเข้าด้วยกันค่ะ
ก็เป็นฉากใหญ่ฉากหนึ่งในในเรื่องดวงใจในมนตราเลย ก็มาซ้อมรำกันเป็นสี่ธาตุดินน้ำลมไฟค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่จะต้องเป็นแบบตัวแทนเป็นเทวทาสีที่มาให้พรกับประชาชนในเมืองนั้น
เป็นธาตุน้ำค่ะ
หนูเป็นธาตุไฟค่ะ คือที่มันยากเพราะว่าแบบเหมือนเราต้องรำให้เป็นรูปปั้นอะที่สวย่
ใช
ในแบบของเขาด้วย เป็นผสมผสานของไทยกับอินเดียแบบแทบแทบจะทั้งหมดอะค่ะด้วยด้วย
ใช่
ท่าทางหรือว่าเทพที่บูชาในเรื่องด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝากฉากรำของเราสองคนด้วยนะคะ แล้วก็มีพี่ๆอีกที่จะมารำด้วยก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุด หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็เห็นความสวยงามของวัฒนธรรมแบบนี้ค่ะ ฝากด้วยนะคะดวงใจในมนตราค่ะ
อย่าลืมติดตามรอนะคะ <laughs> รอชม
ค่ะนิชาเองนี่รู้สึกว่าได้รำในละครหลายเรื่องด้วยกันเนาะ